อยากดูแลแบบที่
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกเลยนะครับเริ่มแรกทิ้งจังหวะไปก่อนที่ 5 6 จากนั้นครับกอดตัวเองหนาวโยกขวาที่ 7 โยกซ้ายที่ 8 จากนั้นครับผมทำหัวใจด้านขวาย่ำขวาจังหวะจะเป็น 1 2 love 3 และชี้ด้านซ้ายต่อเลยครับที่ 4 และ 5 ไปขวา 6 และ 7 หน้า 8 และซ้ำอีกรอบ 1 2 love 3 แบมือเลยที่ 4 มือขวาประกบซ้าย 5 จับอกซ้าย 6 ขวา 7 และปัด 8 จากนั้นย่ำซ้ายชี้ซ้ายที่ 1 สลับ 2 นิ้วชี้ 3 จมูก 4 เช็ดไปด้านขวา 5 มือขวาชี้หัวที่ 6 ชี้ซ้ายที่ 7 และไขว้ที่ 8 ออกเร็วที่และ 1 2 3 กุมมือที่ 4 ค้าง 5 และดีดที่ 6 หัวใจที่ 7 และชูดบาร์ที่ 8 ออก 1 เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างนะครับ Stand by 1 2 3 เตรียม 5 6 หนาว 7 8 หัวใจ 1 2 love 3 ชี้ 4 และ 5 ขวา 6 7 หน้า 8 ซ้ำ 1 2 love 3 แบมือ 4 ประกบ 5 ซ้าย 6 ขวา 7 ปัด 8 ย่ำซ้าย 1 ขวา 2 ชี้ 3 จมูก 4 ออก 5 ชี้ขวา 6 ซ้าย 7 ไขว้ 8 ออก 1 2 3 กุมมือ 4 5 ดีด 6 หัวใจ 7 โยน 8 และ 1 เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยโอเคครับผมเตรียมพร้อมครับทิ้งจังหวะนะเฮ้ฟรีสไตล์5 6 หนาว 7 8 หัวใจ 1 2 love 3 ชี้ 4 และ 5 ขวา 6 7 หน้า 8 ซ้ำ 1 2 love 3 แบมือ 4 ประกบ 5 ซ้าย 6 ขวา 7 ปัด 8 ชี้ซ้าย 1 ขวา 2 ชี้ 3 จมูก 4 เช็ด 5 ขวา 6 ซ้าย 7 ไขว้ 8 ออก 1 2 3 กุมมือที่ 5 ดีด 6 love 7 โยน 8 และ 1 เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลง Mr. Everything นะครับผมของน้อง Billkin นะครับเพลงนี้ไม่ยากเลยนะครับเพลงน่ารักละมุนท่าเต้นแบบหอมหวานมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกเต้นนะครับก็สามารถฝึกได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะหรือยังเต้นไม่ทันนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย เฮ้ Hey.